โอ้โห มารอบแรกฮะ2ดาวไปเลยครับ ที่เหลือก็อีก2ตัวฮะเดี๋ยวเอาลงไปนะยังไงก็น่าจะชนะแหละ2ดาวตัวแรกแบบนี้ แล้วในรอบนี้ฮะเจอกับทีมไม่มีสายฮะ Shadow Demon 2ตัวแล้วก็ Weaver นะไม่มีแทงก็จริงฮะแต่ถ้าโดนปิดโบนัสอีกตัวหรือไม่ก็โดน skill ของ Shadow Demon นี่มันจะ slow มากๆเลยนะฮะเนี่ยครับโดนไปแล้วฮะ Snapfire น่าจะไม่ได้เก็บ stack ครับไม่เล่นด้านหลังนี้ก็พึ่งไม่ได้นะฮะตอนนี้ก็ได้มา2ตัวแล้วฮะ Shadow Demon อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายครับไปใส่ Maiden ฮะเราก็ชนะไปครับ ไง Ogre Cap ไม่เอาฮะ <laughs> เดี๋ยวหาอะไรที่แบบว่าใช้ชัวร์ๆดีกว่า Ogre Cap บางทีแบบว่าได้มาก็ไม่ได้ใช้นะอ่ะเลือกมาเป็นหน้ากากดูดเลือดฮะ ที่มองไว้ก็อาจจะไปทางนักรบนะฮะหรือไม่ก็ป่าเถื่อนนะเพราะว่าตอนนี้ฮะทัด2ดาวแล้วนะแต่ตัวออกมานี่ยังไม่ได้ไปทางนักรบนะฮะ รอบนี้ฮะเจอกับกำยำฮะนั่นไงครับป่าเถื่อนอาจจะไม่ได้ทำนะมันก็จะมีคนเล่น Bristleback เยอะอะและป่าเถื่อนต้นเกมฮะคนก็เล่นเยอะด้วยเช่นกันนะฮะตอนนี้ก็เขาลงมา1ดาวล้วนนะฮะมีผสานกำยำมาแต่เพิ่งรอบ2ฮะอาจจะฆ่าได้ยังไม่เยอะฮะตอนนี้หน้ากากดูดเลือดก็เอามาช่วยยื้อได้นิดหน่อยฮะผมว่าจะไปทางป่าเถื่อนก็เลยหยิบหน้ากากดูดเลือดมาเน้นยืนนานๆนะฮะแล้วก็เรียบร้อยครับ Snapfire เหลือ Drow Ranger ตัวสุดท้ายครับชนะไปฮะ มาแล้ว Bristleback ฮะแล้วก็ได้กำยำด้วยนะฮะมาพร้อมกับ Juggernaut เดี๋ยวเอาลงไปก่อนแล้วกันนะทำภาษานักรบให้ Juggernaut ก็ได้นะฮะ damage เขาก็ดีอยู่นะฟันค่อนข้างเร็ว รอบนี้ฮะเจอกับอัศวินฮะเป็น3 Knight นะมี Batrider ครับ2ดาวแล้วฮะที่เหลือยัง1ดาวอยู่อาจจะเจาะยากหน่อยนะฮะแล้วก็2ดาวมีแค่ตัวเดียวนะฮะก็คือทัชแล้วดูสิฮะแป๊บเดียวครับตายแล้วฮะ Bristleback อีกตัวหนึ่งฮะ Juggernaut ก็จะไม่ไหวแล้วฮะดูเหมือนว่าจะได้โอไนท์มาตัวเดียวนะฮะรอบนี้ก็แพ้ไปครับ มีพัดมาอีกตัวฮะตอนนี้ที่แน่ใจแน่ๆเนี่ยก็คือน่าจะไปทางนักรบนะฮะแต่จะไปทางกำยำหรือไม่นี่ไม่แน่ใจนะแล้วก็ป่าเถื่อนก็เช่นกันนะฮะเพราะว่าตัวป่าเถื่อนนี่ก็ไม่โผล่มาเลย รอบนี้ฮะเจอกับธาตุพื้นฐานฮะสุ่มฟรีกันหน่อยครับไม่โผล่มาเลยฮะฝั่งเขาฮะมีไทนี่2ดาวครับแล้วก็มีอาร์ควาเดนฮะยัง1ดาวอยู่ฮะแต่แตกตัวออกมานี่ก็น่าจะสู้ยากนะฮะเสยไทนี่ไปครับเลือดอีกครึ่งหลอดนะฮะตอนนี้ก็ลุมกัน3ตัวด้านหลังนี่ค่อนข้างฟรีฮะเก็บไทนี่มาได้แล้วนะต่อกันที่บริสด็อกเตอร์ครับ Bristleback ไม่ไหวแล้วครับจากกนอตนี่ก็ไปตีอาร์ควาเดนฮะแล้วก็น่าจะเก็บร่างหลักไปได้ครับโอเคฮะเรียบร้อยครับรอบนี้ถึงแม้ว่าจะแพ้ฮะแต่ก็เสีย0แต้มแต่ถ้าชนะก็ได้เก็บ kill มานะ ไอเทมรอบนี้มาครับมีดเบงก็ดีนะไม่เอาดีกว่า โอเคฮะเอามาเป็นผ้าคลุมฮะ ผมว่าตอนนี้ฮะทัสเก็บไปได้เยอะแล้วแหละจักรนอตก็เก็บไปได้2ตัวนะฮะอ่ะเพิ่มเลือดให้จักหน่อยจะได้ตายยากๆอีกนิดนึงแล้วตัวรอบนี้มาครับไม่มีอะไรเลยฮะเดี๋ยวต้องเคลียร์ช่องให้มันได้สัก10 บาทนะฮะ18 <laughs> อีก2 บาทฮะไม่ถึง20เสียดายฮะอดได้ดอกเบี้ย2 บาทเลย รอบนี้ฮะเจอกับป่าเถื่อนนะฮะเมื่อกี้ก็รีบๆเปลี่ยนเอาผ้าคลุมให้กับทัดไฟนะจักรนอตก็ดูดเลือดได้แทนนะคิดว่าน่าจะดีกว่านะฮะช่วยให้จักยืนนานขึ้นแต่ถ้าเจอสลาด้าลดเกาะแบบนี้ฮะน่าจะไม่ไหวแล้วฮะแจกลดเกาะกันรัวๆเลยฮะตอนนี้แต่ฝั่งเขาเองฮะก็เสียไปเยอะเช่นกันครับรอบนี้ชนะไปฮะ โอเคครับตอนนี้มีไทนี่มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วนะฮะ ป่าเถื่อนนี่ไม่มีแววจริงๆนะแต่นักรบนี่ไปฟูลเลยดีไหมวันนี้อ่ะเดี๋ยวดูอีกทีละกันนะฮะว่าตัวไหนจะออกมาบ้างนะตอนนี้กำยำก็เก็บได้ไม่เยอะมีคนเล่นเยอะ นี่ฮะพูดถึงก็มาเลยฮะกำยำมังกรครับมีมังกรแล้วด้วยฮะสแนปไฟกับไวเปอร์นะฮะลงมาเป็น5ตัวแล้วนะครับโอ้โหแต่5ตัวนี้ฮะ1ดาวล้วนครับแต่จำนวนเยอะกว่าอาจจะได้ kill นะฮะเรียบร้อยไปครับบิสเซนแบ็กตายไปแล้วจักของเราฮะก็จะตามไปครับอีกนิดเดียวฮะมีหน้ากากดูดเลือดฮะมายื้อได้อีกสักที2ทีฮะแล้วก็ไม่รอดไปเหมือนกันครับฝั่งเขานี่ก็ได้3 kill แบบหน่อๆเนาะลงมากำยำแทบจะหมดเลย Earth Spirit ฮะน่าจะไม่เล่นนะฮะอาจจะหยิบมาทำเป็น full นักรบเฉยๆอ่ะพัดฮะ2ดาวแล้วครับเดี๋ยวรอบต่อไปแล้วกันนะลงเป็นนักรบขั้นหนึ่งแล้วเมื่อกี้ฮะมีสลาด้าครับผมว่าเอาสลาด้ามาดีกว่า Earth Spirit นะว่าถ้าเราเล่น full นักรบเนี่ย damage มันไม่พอแน่ๆสลาด้ามาลดก่อนดีกว่า รอบนี้ฮะเจอกับวอลล็อกครับแล้วก็ธาตุพื้นฐานฮะเป็นอาร์ควาเดนกับไทนี่นะฮะ2ดาว2ตัวฮะไทนี่กับวอลล็อกนะส่วนฝั่งเราฮะดูเหมือนว่ากำยำจะปั้นไม่ขึ้นนะฮะตัวก็ไม่ค่อยเจอมีคนเล่นเยอะแต่เดี๋ยวเก็บเงินได้30 บาทแล้วนะฮะก็จะลองสุ่มดูครับถ้า2ดาวก็จะเล่นต่อถ้าไม่เนี่ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงนะแล้วรอบนี้ฮะดูเหมือนว่าจะสู้ไม่ไหวฮะอาร์ควาเดนเริ่มแตกตัวแล้วครับจักเกอร์นอตก็จะตายแล้วฮะทัสนี่ก็เหงาๆคนเดียวฮะแพ้ไปครับ มากันในรอบที่ 8 ครับ เดี๋ยวเอาผสานนักรบมาก่อนนะฮะ ตอนนี้ในร้านค้ามี Beastmaster ฮะ แต่จะทำดีหรือเปล่าเนี่ยสิ เพราะว่าตอนนี้กำยำของเราฮะ เก็บได้น้อยมากๆเลยฮะ 7 ตัวกับอีกครึ่งหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวลองหยิบมาก่อนแล้วกันนะฮะ ดูซิว่าจะเจอตัวอื่นไหม ได้พัดมาอีกตัวแล้วก็ไทนี่ฮะ สแนปไฟ รอบนี้เราก็เจอกับกำยำป่าเถื่อนฮะ โอ้โห เนี่ยฮะกำยำของเขาบิทเทนแบ็ก2ดาวแล้วฮะบิสมาสเตอร์2ตัวสแนปไฟตัวหนึ่งนะ RQ รวมของเขานี่น่าจะเยอะกว่านะฮะ ฝั่งเรานี่มีแค่2ตัวเองนะ จะไปแข่งกับเขาดีหรือไม่ฮะ ต้องคิดหนักนิดหนึ่งนะ และรอบนี้ฮะจักเกอร์นอตครับ ยังพอยืนได้อยู่ฮะ มีหน้ากากดูดเลือดฮะ ตีแล้วก็ดูดเลือดได้ แต่ถ้าเจอกับบิสเทนแบ็กแบบนี้ฮะ น่าจะไม่ไหวแล้วแหละ โดนกระจายขนรัวๆฮะ รอบนี้แพ้ไปครับ ในเมื่อ damage มันไม่มีแล้วฮะก็ไม่ต้องมีมันนะฮะ Vanguard ไปลูก เอาจริงๆผมว่าทวนเนี่ยมันต้องเก็บ stack นะแล้วตอนนี้ฮะตัวที่เก็บ stack ได้มันมีแค่ทัสอะซึ่งทัสก็ใส่เป็นผ้าคลุมก็เลยหยิบ Vanguard มาน่าจะคุ้มกว่านะฮะเดี๋ยวมาดูตัวกันในรอบนี้ฮะได้พัดมาอีกตัวนะฮะพัด Beastmaster ฮะ2ดาวเล่นดีป่าวะ <laughs> ลังเลฮะกำยำจะไปดีไหมตอนนี้มีกำยำบานเบอร์เลยฮะซึ่งบอกเลยว่าเราน่าจะเสียเปรียบนะฮะเพราะว่าเก็บค่า kill ได้น้อยมากๆครับเพราะงั้นแล้วฮะเดี๋ยวขอคิดก่อนนะ <laughs> ตอนนี้ฮะเจอกับ Vigilant กำยำฮะมี Hunter ขั้นหนึ่งมี2ดาว2ตัวฮะสนับไฟกับวีเลนเจอร์ครับตอนนี้ก็มาลุม Beastmaster ฮะแล้วก็เรียบร้อยครับ Beastmaster ตายไปส่วนบิสเซนแบ็กฮะ skill บ่อยก็ตายไปเหมือนกันนะแล้วตอนนี้ฮะสนับไฟก็ mana เต็มนะฮะพ่นไฟมาครับโดนไปเต็มๆฮะแต่พัดนี่ใส่ Vanguard นะฮะเรียกได้ว่าโคตรถึกเลยนะแต่เขาก็ถึกอย่างเดียวไม่มี damage นะฮะส่วนตัว damage ของเราฮะตายหมดแล้วฮะทั้งจักทั้งทัสเรียบร้อยไปฮะรอบนี้แพ้ฮะ ก่อนหน้านี้ก็เจอ Beastmaster นะฮะตัดสินใจแล้วว่าไม่ดึงดีกว่าจะไปแข่งกับเขาทำไมนะในเมื่อแข่งแข่งกันไปครับเราก็เสียเปรียบเพราะว่าค่า kill เราน้อยกว่านะสู้ไปหาวิธีการเคาน์เตอร์ดีกว่านะฮะผมว่าน่าจะ work กว่านะ วิธีการเคาน์เตอร์ที่ง่ายที่สุดนะฮะสำหรับกำยำนะฮะเลือกฮอปเกนเลยฮอปเกนนี่จะโจมตีเป็นไฟนะไฟนี่มันก็จะทำ damage ตาม max HP นะฮะและฮอปเกนรอบนี้ฮะออกมาเป็นสาย support นะครับ damage อาจจะไม่จัดมากมายฮะก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยฮะอย่างน้อยเรามีไฟช่วย burn เขาตาม max HP นะ 2.5% ต่อวินาทีนะฮะแล้วตอนนี้ฮะได้จักกับบิสแบ็กมาอีกตัวฮะแต่ผมยังไม่มีตัวต่อไปที่จะลงเลยฮะตอนนี้ก็ได้แม็กนัทมาอีกตัวนะฮะอาจจะป่าเถื่อนนะ รอบนี้เราก็เจอกับป่าเถื่อนดูอิดฮะป่าเถื่อนเรานี่ก็ปั้นไม่ขึ้นเหมือนกันนะตัวไม่ออกมาเลยแม็กนัทนี่ก็เพิ่งโผล่มาได้แค่ตัวเดียวนะอาจจะได้แค่นักรบฮะส่วนในรอบนี้ฮะน่าจะสู้ไม่ไหวฮะเจอเทียนโปรเจคเตอร์นะทำ slow แล้วก็ดูดเลือดได้ครับรอบนี้แพ้ไปฮะ จริงๆป่าเถื่อนก็ไม่อยากทำนะเพราะว่าเจอกับ Vigilant แต่ตอนนี้ฮะดูเหมือนว่าจะไม่มีตัวเลือกเท่าไหร่เลยฮะไปกำยำก็ไม่ได้คนเล่นเยอะฮะแล้วจะไป Full Warrior กับอะไรดีอะเนี่ยก็คงต้องไปทางป่าเถื่อนนี่แหละฮะทัดนี่มีผ้าคลุมนะฮะเลือดก็อาจจะเยอะหน่อยก็มาให้ทัสเป็น damage หลักไปก่อนนะ รอบนี้ฮะเจอกับกำยำฮะมีมังกรแล้วก็ป่าเถื่อน Druid แล้วเขาก็ได้มาเป็น Lone Druid แล้วด้วยนะฮะโอ้โหโชคดีจังเลยส่วนฝั่งเราฮะตอนนี้พึ่ง damage แค่ทัสตัวเดียวฮะซึ่งก็น่าจะไม่พอแหละไม่ไหวครับแพ้ไป มาแล้วฮะตัวที่ช่วยเพิ่ม damage ของเราฮะสลาด้านี่เองเอามาช่วยลดเกราะฮะแล้วตัวเขาเองก็ตีแรงอยู่แล้วด้วยนะแต่อาจจะตีช้าหน่อยฮะเรามีฮอปเกนสาย buff นะก็พอจะช่วยได้นิดนึงนะแล้วไปเลยฮะไม่สุ่มแล้วฮะผมว่าตอนนี้สุ่มไปก็น่าจะพังครับแม็กนัทนี่เราอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้นะฮะตัวป่าเถื่อนมีอีกเยอะแยะนะรอบนี้ฮะเจอกับ Vigilant ฮะ Hunter แล้วก็ไร้หัวใจ Vigilant 3ตัวฮะน่าจะไปทาง4เนี่ยแหละช่วงนี้ก็เป็นผสานยอดฮิตฮะถ้าป่าเถื่อนนี่อาจจะแก้ทาง Vigilant ยากหน่อยนะแต่ถ้านักรบฮะมันจะถึกก็อาจจะพอสู้ได้หน่อยนึงนะและตอนนี้ฮะฮอปเกนครับ buff แล้วฮะเพิ่มความเร็วในการโจมตีมีอีกอย่างหนึ่งที่นักรบน่าจะ counter Vigilant ได้ก็คือ stun เนี่ยแหละฮะอย่างน้อยฮะทัดเสยทีก็มีตายครับตอนนี้ฮะชนะไปครับ
No other way it could have gone. Power is absolute.
และนี่ก็คือไอเทมที่เอาไว้ counter Vigilant ฮะ Blade Mail จะเห็นว่าผมพยายามทำพัดให้มัน 3 ดาวนะ พัด 3 ดาวเลือดเยอะมากๆนะฮะ แล้วก็ใส่ Blade Mail ด้วยอีกเนี่ย แค่ยืนเฉยๆฮะ ฝั่งนั้นก็น่าจะมีโอกาสตายได้แล้วนะฮะ ตอนนี้มีสลาด้าไปตัวฮะ ถ้าสลาด้า3ดาวนี่จะเป็นอะไรที่ตีแรงมากๆนะ แล้วก็ลดเกราะแบบสุดๆฮะ เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่น่าปั้นครับ แต่ข้อเสียคือมันจะตีช้าแล้วก็ลดเกราะได้ทีละตัวฮะ และเนี่ยครับบิสเซนแบ็กกับจักรนอนฮะไม่โผล่มาเลยฮะ กำยำนี่จะเล่นดีหรือเปล่าไม่รู้นะ รอบนี้ฮะเจอกับกำยำป่าเถื่อนฮะมี Summoner แล้วก็มังกรครับเลเวล7แล้วฮะฝั่งนู้นผมยัง6อยู่เลยฮะยังไม่รู้ว่าตัวต่อไปจะเอาอะไรลงไปฮะพยายามสุ่มหาอยู่แต่ฝั่งเขาเองฮะ1ดาวค่อนข้างเยอะครับแต่ HP ฮะของกำยำนี่ก็เยอะเหมือนกันนะและอเนซิสฮะต้องการตัวพัดครับอยากได้ก็เอาไปนะฮะตอนนี้ใส่ Blade Mail ด้วยฮะทำให้คนที่ตีพัดนี่ก็ตายไปฮะแต่ฝั่งเราก็น่าจะแพ้ไปแล้วเพราะว่าเขาได้พัดมาแล้วเราก็ไปตีพัดเขาเราก็จะตายเองเหมือนกันนะฮะเนี่ยครับเรียบร้อยฮะสู้ไม่ได้ครับ และแม็กนัทก็2ดาวสักทีครับตอนนี้เราก็มีตัวลงไปแทนบิสเซนแบ็กได้แล้วนะฮะแต่จะแทนดีปะตอนนี้กำยำก็พยายามเก็บอยู่ฮะให้จักรนอตแล้วก็บิสเซนแบ็กมีเลือดเยอะขึ้นนะฮะโอ้โห โลนอีดมาแล้วฮะคือพยายามเก็บกำยำให้กับจักรนอตนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไป full แต่มีสักขั้นหนึ่งก็ยังดีแล้วก็มีเลือดสักหน่อยก็ยังดีครับเพราะว่าเราใช้จักเป็นภาษานักรบแบบ full นะรอบนี้ฮะเจอกับ Summoner ฮะมีธาตุพื้นฐาน Warlock แล้วก็โทครับดูแล้วฮะน่าจะสู้ยากนะถ้าได้แม็กนัทฮะมาช่วย buff การโจมตีฮะให้ตีกระจายหน่อยก็อาจจะพอสู้ได้ฮะและตอนนี้ฮะฮอปเกนครับ buff แล้วฮะเพิ่มความเร็วในการโจมตีฮะดูเหมือนว่าจะสู้ได้อยู่นะฮะตัว damage top ของเราฮะก็เป็นไทนี่ฮะที่โยนแล้วก็ทำ damage เป็นกลุ่มนะส่วนอีกตัวหนึ่งฮะก็พัดครับที่ใส่ Blade Mail ฮะสะท้อน damage จนศัตรูตายไปเองฮะรอบนี้ชนะไปฮะให้ทัสเก็บงานครับ ดูเหมือนว่า Blade Mail นี่จะไม่ได้เอามา counter Vigilant อย่างเดียวนะ มา counter Summoner ก็ได้นะฮะ Summoner นี่ก็มี HP น้อยอยู่แล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทาง full นักรบอีกนะฮะ ก็เรียกได้ว่ายืนถึกให้เขาตายเองเลยก็ได้นะฮะ และในรอบนี้ครับผมเอาแม็กนัทลงไปนะฮะ ดูเหมือนว่ากำยำจะปั้นไม่ขึ้นแล้วนะ แต่จริงๆนี่ผมน่าจะเอา Juggernaut ออกนะฮะ จะได้เป็น 4 ป่าเถื่อน ตอนเล่นนี่มองไม่เห็นฮะ มัวแต่ไปคิดอย่างอื่น และในรอบนี้ฮะเจอกับ Vigilant มีกำยำ Hunter แล้วก็มังกรครับ พอดีของพัดอีกอย่างหนึ่งฮะ เอามา hook ฮะตัวที่อยู่ด้านหลังครับดาวเรนเจอร์ฮะเรียบร้อยไปครับ แล้วฮอปเกนก็ buff แล้วฮะ รอบนี้ชนะไปครับ แล้วก็มาแล้วฮะตัวสำคัญของเราครับ Tidehunter ฮะ เป็นตัวที่มาเติมเต็มสาย full นักรบนะ แต่จักนี่ก็ไม่2ดาวฮะ ไม่รู้ว่าจะเอาไว้ไหม ตอนนี้ฮะเดี๋ยวเร่งเลเวลไปก่อนนะครับ และรอบนี้ฮะผมเอาบิสเซนแบ็กมาแทนจักรนอตแล้วฮะ จะเห็นว่าเป็น 4 ป่าเถื่อนละ อย่างน้อยฮะให้ทัสที่เป็น damage หลักของเราตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยโจมตีแรงขึ้นนะฮะ ใส่ผ้าคลุมด้วยตายยากขึ้นอีกนะ และในรอบนี้ฮะเจอกับอัศวิน Troll ฮะ แล้วก็มีธาตุพื้นฐาน มีลูน่าฮะเป็น damage แต่ 1 ดาวฮะ ใส่ Madness โจมตีเร็วขึ้น แล้วเวลาเจออัศวินนะฮะก่อหนาๆของอัศวินเนี่ยใช้ไฟของฮอปเกน burn HP แทนก็ได้นะ พูดง่ายๆคือเวลาเจอตัวถึกๆฮะฮอปเกนเป็น damage ชั้นดีเลย แต่ถ้าเจอพวก assassin ที่ตัวบางๆหรือ hunter อะไรเงี้ยฮอปเกนจะกากมาก
It feels good to be tested.
มีเป็นค้อน stun ฮะ แล้วก็หมวกปีศาจไม่เอาดีกว่า ว่าจะสุ่มใหม่ฮะ เนี่ยแหละฮะที่ต้องการ Blade Mail ฮะ ไปให้สุดครับ ยืนเฉยๆก็ตายได้ เดี๋ยวยิ่งไป full นักรบอีกนะฮะ เกราะก็จะมากขึ้นนะฮะ และเดี๋ยวนี้เนี่ย Blade Mail มันดีอย่างตรงที่ว่าเพิ่มเกราะ 5 หน่วยด้วยนะฮะสำหรับคนที่ใช้ และ Tidehunter ก็มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับโอ้โหวันนี้ดวงเป็นใจให้ไปทาง full นักรบเหลือเกิน แต่ไม่ให้ไปป่าเถื่อนเลย ส่วนกำยำฮะก็ไม่ได้เกิดครับ ตอนนี้มีกำยำบันเบิร์
I hope they're ready to
รอบนี้ฮะเจอกับกำยำป่าเถื่อนฮะ Summoner เหี้ยมโหด มี Lone Druid กับ Lycan ฮะทำป่าเถื่อนนะน่าจะขั้นหนึ่งแล้วก็กำยำลงมา 3 ตัวเท่านั้นเองนะฮะวันนี้มีคนเล่นเยอะปั้นไม่ขึ้นจริงๆและ Disruptor ฮะวางพื้นครับเรียกได้ว่าโดนไปกันเพียบเลยทำให้ทัสของเราครับตายไปฮะตอนนี้ความหวังก็อยู่ที่ Lone Druid ฮะซึ่งก็น่าจะไม่ไหวฮะเหลือบานเบอร์เลยแพ้ไปครับ ที่เต็มฮะที่เต็มจังหวะนี้ไปเลเวล 8ดีกว่าฮะลงท้ายไปอีกตัวนึงฮะตอนนี้ก็ยังไม่ไป full นะน่าจะไป full ตอนเลเวล9เนี่ยแหละฮะเป็น full นักรบจริงๆจะไป full ก็ได้แหละแต่เสียดายป่าเถื่อนอะอย่างน้อยครับ Lone Druid ฮะทั้งหมีทั้ง Lone Druid ได้เก็บ stack นะฮะเวลาโจมตีแล้วก็ทัสฮะยิงยาวไปครับใส่ผ้าคลุมจริงๆน่าจะหาให้3ดาวเลยนะแต่หาไม่เจอฮะคนเล่นทัสก็เยอะเหมือนกันเพราะว่าป่าเถื่อนเยอะรอบนี้ฮะเจอกับ Vigilante ฮะแล้วก็มี Hunter ไร้หัวใจ Blade Mail นี่ยังอยู่ที่ไทนี่ฮะแล้วก็พัดที่หลังจากคุกฮะก็จะโดนเป็นเป้านะแล้วก็ สะท้อน damage ไปฮะ ส่วนไทนี่ฮะ cooldown ก็ต่ำนะ น่าจะโดนเป็นเป้าบ่อยเช่นกันฮะ ก็สะท้อน damage ไปอีก และในตอนนี้ฮะฝั่งเขาเหลือน้อยแล้วครับ ฝั่งเรานี่ยังมี Lone Druid นะที่ฟรีอยู่ด้านหลังฮะ แล้วก็ไม่น่าจะใช้ skill แล้วนะฮะ เรียกหมีออกมาแล้วรอบนี้ชนะไปครับ จะเห็นว่า Blade Mail ทำงานค่อนข้างดีนะเวลาเจอกับ Vigilant ฮะ ส่วน Lone Druid นี่ก็เป็นตัวที่ใช้ skill ทีเดียวนะฮะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ตกเป็นเป้าเท่าไหร่ เป็นตัวที่ตีฟรีเวลาเจอกับ Vigilant มาอีกตัวแล้วฮะพัดครับ อยากได้ 3 ดาวจังเลย อยากให้แบบสะท้อนแบบพวบพวบพวบอ่ะแล้วดูเหมือนว่าจักรนอนฮะจับปั้นไม่ขึ้นฮะ เดี๋ยวหานักรบอีกคนหนึ่งฮะ หวังสูงๆเลยโทวลอดครับ
Time to break some
รอบนี้ฮะเจอกับ Vigilant Hunter กำยำป่าเถื่อนฮะ มีมังกรด้วย วันนี้เจอแต่ Vigilant ขั้นหนึ่งนะ ถ้าเจอ Vigilant แบบ full เนี่ยผมว่าน่าจะสะท้อนมันมากๆอ่ะ ซึ่ง Blade Mail ก็อยู่ที่ไทนี่อยู่ฮะ ไทนี่โดน skill ของไวเปอร์ฮะตายไปครับแม่ยืนได้ไม่เท่าไหร่เลยโดนปิดโบนัสติดตัว แล้วฮอปเกนฮะเข้ากล่องมาแล้วฮะออกมา buff ครับทำให้ทุกคนฮะตีเร็วขึ้น ส่วนอเนซิฝั่งเขาฮะเรียก golem ลงมาครับไม่ใช่สายขโมยตัวนะฮะโชคดีไปนะแต่ตอนนี้ครับฝั่งเราครับไล่หล่อฮะยังมีทัชฮะที่โจมตีได้รุนแรงอยู่นะฮะแล้วก็มีของโลดวิดฮะชนะไปครับ
They knew how to fight. I'll give them that.
จริงๆผมอยากทำเป็น full ป่าเถื่อนนะฮะทุกคนจะได้แบบว่าโจมตีแล้วเก็บ stack ได้ แต่เกมมันออกมาให้ไป full นักรบฮะก็น่าจะได้แค่นี้แหละ อย่างน้อยฮะทัสเรา Lone Druid เราก็แบกได้นะฮะแล้วก็แม็กนัทฮะเอามา buff ให้กับทัสฮะ รอบนี้ฮะเจอกับอัศวินไร้หัวใจมี Warlock แล้วก็ป่าเถื่อนครับ เป็นไร้หัวใจขั้น 2 นะอัศวินนี้เลือกมาเป็น Dragon Knight นะแต่ยังไม่ได้ทำมังกรครับมี Lycan blink มาฮะ blink มาด้านหลังนี่โดนทัสกับแม็กนัทฮะลุมแต่แม็กนัทฮะไม่ไหวแล้วฮะก่อนตายก็ buff ให้กับทัสไปแล้วฮะโจมตีกระจายไปดูเหมือนว่ารอบนี้ฮะติดอยู่กับ Lycan นานไปหน่อยฮะ damage หลักของเราก็คือทัสนะแทบจะไม่ได้ไปช่วยด้านหน้าเลยฮะเหลือบานเบอร์เลย และก็ตายไปครับรอบนี้ฮะแพ้ฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือโดนเคาน์เตอร์ด้วยแหละฮะเขามีไร้หัวใจขั้น 2 นะ เรายังนักรบขั้น 1 อยู่เลยยังไม่ full นะฮะ ก็เลยไม่ได้ถึกมากมาย item รอบนี้มาครับ มันมี Carden Blade อยู่อะเอามาโจมตีแบบ max HP นะฮะ เจอกำยำ กลัวเหมือนกันนะ กลัวจะสู้กำยำไม่ได้ใน late game นะฮะ หยิบมาแล้วกันนะกันเหนียว เพราะว่ายิ่ง late game ฮะฝั่งเขาก็ยิ่งมี HP เยอะนะฮะ ส่วนฝั่งเราฮะ damage มันค่อนข้างคงที่ฮะ ไม่มีทำเป็นภาษานป่าเถื่อนฮะ จะเก็บได้นานสักเท่าไหร่เชียวนะฮะ ตอนนี้ครับ Tidehunter 2ดาวแล้วฮะ ใส่ Blade Mail เข้าไป ถึงแม้ว่า Tidehunter จะใช้ skill ไม่บ่อยนะฮะ แต่ Tidehunter นี่มีเกราะ 10 หน่วยนะ Tiny มีแค่ 5 หน่วย แล้วก็ max HP ฮะ 2 ดาวเยอะกว่า Tiny เพราะงั้นแล้วฮะ Blade Mail มันจะทำงานได้ดีกว่า Tiny นะ รอบนี้ฮะเจอกับอัศวินร้อยหัวใจครับมีโทแล้วก็ธาตุพื้นฐานฮะลูน่าตีกระจายแบบนี้ฮะโดนสะท้อนรัวๆแน่นอนครับแต่ลูน่าเองนี่ก็ใส่แมสเด็ดนะดูดเลือดได้ฮะผมว่าการสะท้อนใส่ลูน่าอาจจะไม่ work หลักๆคือเอามาแก้ทาง Vigilant อย่างเดียวเลยฮะแต่ทีมนี้ไม่ได้เล่นนะและ Tidehunter ฮะ stun กันไปแมทเลเตอร์ฮะเรียบร้อยอ้าวเด้งเลือดมาทันฮะแต่ก็ตายอยู่ดีและโกเลมก็ลงมาช่วยฮะตอนนี้ฝั่งเราครับมีแต่ตัวหนาๆฮะ damage นี่ทำยากมากมายฮะฮอปเกนเราก็จะตายแล้วฮะหวังพึ่งก็แค่ทัชฮะทัชยังพอโจมตีได้ฟรีอยู่นะแล้วก็ใส่พระคลุมฮะตายยากนิดนึงตีอยู่เคออสไนท์ครับเสยไปเรียบร้อยครับยังไม่ตายส่วนโลนวิดฮะมีหน้ากากดูดเลือดฮะให้ตัวเอง 30% ฮะหลังจากการโจมตีครับก็ยืนมาได้เฉยเลยฮะแล้วก็ชนะไปครับโอ้โหโลนวิดผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายฮะช่วยชีวิตเอาไว้ทำให้เราไม่เสียแต้มนะแต้มยิ่งมีน้อยๆอยู่ฮะตอนนี้ อ่ะไลแคนนะเพิ่งจะมาครับไลแคนเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะฮะตอนนี้บิสเซนแบ็กก็ยังอยู่ในสนามนะผมอยากเร่งเลเวลไปอ่ะเพื่อที่จะลงเป็น full นักรบฮะแต่ตัวนักรบอีกตัวหนึ่งยังไม่เจอเลย
I am ready.
รอบนี้ฮะเจอกับกำยำ Vigilant ฮะมี Hunter แล้วก็มังกรครับเขาได้แอคมาแล้วนะฮะโอ้โหแอคนี่อยู่กับกำยำเลือดก็จะเยอะมากๆเลยและ Tidehunter ฮะ stun ไปครับไม่โดนแอคฮะแต่ Beastmaster เขาครับก็ตายแล้วฮะตอนนี้ทัชของเราฮะติดอยู่กับแอคฮะนานพอสมควรฮะตีไม่เข้าครับฮอปเกน buff แล้วฮะเพิ่มความเร็วในการโจมตีฮะแต่ก็ดูเหมือนว่าของเขาก็จะตีไม่เข้าเหมือนกันนะและอาทิตย์ฮะเรียก Golem ลงมาช่วยฮะทำให้ฮอปเกนครับตายไปฮะจริงๆฮอปเกนนี่เอามา burn กำยำนะฮะทำสถานะไฟแต่ทัชตอนนี้ฮะก็ทะลุไปด้านหลังแล้วครับแต่แตกการโจมตีก็น่าจะเก็บมาเยอะฮะและก็เรียบร้อยครับชนะไปฮะกำจัดไปด้วยนะฮะเรียบร้อยไปหนึ่งกำยำ และตัวทำจังหวะอีกตัวหนึ่งเราก็มาแล้วฮะแซนคิงจริงๆเราจะไปทาง full ป่าเถื่อนก็ได้ฮะตัวมีแบบค่อนข้างครบเลยนะครบเลยฮะแต่ไม่มีดาว <laughs> อ่ะรอบนี้ฮะเอาหมีไป2ตัวฮะโลดุย2ตัว รอบนี้ฮะเจอกับกำยำป่าเถื่อนฮะมีนักรบแล้วก็มังกรฮะผมลืมเรื่องบิสเซนแบ็กไปเลยฮะจนป่านนี้ก็ยังไม่2ดาวฮะจริงๆเราน่าจะเปลี่ยนเป็นไลแคนนะอย่างน้อยได้ summoner มาขั้นหนึ่งฮะให้กับหมีของโลดวิดนะและกำยำทีมนี่เองฮะดูเหมือนว่าจะมี HP ค่อนข้างเยอะฮะดูซิว่าจะไหวไหมเรามีฮอปเกนนะแล้วก็มีคาร์เดนเบดนะฮะโจมตีตาม max HP แต่ก็ดูเหมือนว่าจะสู้ยากนะฮะโอ้โหตีไม่ค่อยเข้าเลยละ Disruptor ของเขาฮะใส่เป็น Refresher นะฮะก็รี cooldown ครับทำให้เราเนี่ยไม่ได้ใช้ skill แบบต่อเนื่องนะรอบนี้ครับก็แพ้ไปฮะเนี่ยฮะที่กลัวมาตลอดนะฮะคือเจอกับกำยำเนี่ยจะตีไม่เข้าฮะ item ก็หยิบมาแล้วฮอปเกนก็หยิบมาแล้วครับ damage ของเรามันก็น้อยเกินไปนะเพราะว่าพยายามไปทาง full นักรบ โอ้โหแซนคิงฮะแล้วก็ไลแคนอีกตัวหนึ่งเต็มมากๆเลยตอนนี้เต็มมากๆเลยหรือเราจะไปทาง full ป่าเถื่อนดีตอนนี้ลังเลมากๆเลยถ้าไป full ป่าเถื่อนก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะเพราะว่า full นักรบฮะเจอกำยำก็ไม่ไหวฮะมาลองดูกันฮะตอนนี้เร่งเลเวลก่อนดีกว่า เจอกับกำยำป่าเถื่อนฮะมี summoner เหี้ยมโหดแล้วก็มังกรครับไลแคนนี่ก็ยังไม่ได้ลงไปนะบิตันแบ็กนี่ก็ไม่2ดาวเหมือนกันแต่กำยำทีมนี้ฮะไม่ได้โหดเท่าทีมที่แล้วนะฮะเลือดไม่ได้เยอะขนาดนั้นอาจจะพอสู้ได้นะฮะมีหมี2ตัวตัวหนึ่ง1ดาวตัวหนึ่ง2ดาวฮะแล้วฮอปเกนครับก็ buff แล้วฮะทำให้ทุกคนตีเร็วขึ้นครับแถวหน้าของเราฮะเริ่มไม่ไหวแล้วฮะส่วนทัชครับก็อยู่ทางขวาสุดฮะเลือดเหลืออีกครึ่งหลอดฮะก็น่าจะไม่รอดเช่นกันฮะความหวังตอนนี้อยู่ที่หมีฮะหมี2ตัวยังอยู่นะฮะก็ล็อกไว้ครับแล้วก็ตีฟรีไปครับเรียบร้อยฮะชนะไปครับชนะได้เพราะหมีจริงๆนะหมี2ตัว
By my horn.
มาแล้วนักรบอีกคนหนึ่งฮะโทวาลอดครับเยี่ยมมากเลย Heart หรือไม่ก็ Moon Shard เอาอะไรดี Heart แล้วกันฮะไปให้สุดฮะถึกให้สุดฮะตอนนี้เรา full นักรบแล้วฮะเอาทั้งถึกทั้งเด้งเลือดได้นะหยิบ Heart มาให้นี่น่าจะเอาไปให้ไลแคนนะเดี๋ยวให้ไลแคน2ดาวก่อนนะครับส่วนทัสนี่ไม่ต้องห่วงนะมีผ้าคลุมอยู่แล้วเลือดเยอะอยู่แล้วฮะเพียงแต่ว่าเด้งเลือดไม่ได้เท่านั้นเอง รอบนี้ฮะเจอกับกำยำฮะป่าเถื่อนมีนักรบครับ Heart เมื่อกี้ฮะหยิบให้โทวลอดแต่เปลี่ยนกระทันหันฮะให้โทวลอดใส่เป็นคาร์เดนเบรดแทนฮะรอบนี้ครับ Heart ก็เลยแวบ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 ฮะไม่มีคนใส่ครับแต่โทวลอดฮะใส่เป็นคาร์เดนเบรดก็ตีตาม max HP นะฮะน่าจะ work กว่าให้สลาด้านะเราจะเห็นได้ว่าโทวลอดฮะฟรีมากๆเลยฮะอาจจะตีช้าหน่อยฮะต้องให้ฮอปเกน buff ครับถึงจะตีเร็วขึ้นฮะและตอนนี้ก็ buff แล้วครับตีเร็วขึ้นแล้วฮะโทวลอดนี่ก็ถึกขึ้นด้วยนะเพราะว่ามีภาษานักรบครับและรอบนี้ฮะก็ชนะไปครับรู้สึกว่า full นักรบกับนักรบขั้นหนึ่งนี่ต่างกันคนละเรื่องเลยนะฮะเพราะงั้น full ป่าเถื่อนเนี่ยจะทำไม่ทำเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีฮะเพราะว่าตัวนี้ยังไม่2ดาวบานเบอร์เลย และเนี่ยแหละครับคือถ้าไม่ทำลิสมาแล้วฮะพร้อมที่จะลดเกราะป้องกันสักขั้นหนึ่งแล้วก็ slow ด้วยนะฮะยังไงก็แล้วแต่ครับตอนนี้ไปเลเวล10ก่อนแล้วกันนะฮะ รอบนี้ฮะเจอกับอัศวินโทไร้หัวใจครับวิสเซนแบ็กนี้ก็ยังอยู่ในสนามฮะบอกตรงๆเลยครับว่าลืมไปแล้วฮะบางคนอาจสงสัยนะเอาลงไปทำไม <laughs> ลืมฮะและ Heart ครับเมื่อกี้ผมใส่ให้กับไทนี่ไปนะฮะไทนี่ก็จะยืนได้นานขึ้น stun ได้บ่อยขึ้นนะไม่ตายง่ายๆนะฮะแต่ฝั่งเขาครับปีลูน่าฮะอาจจะสู้ยากหน่อยดึงมีแมสเน็ตด้วยนะฮะสะท้อนไปก็เท่านั้นฮะฝั่งเราไม่มีฮิวครับและโกเลมก็ลงมาแล้วฮะตอนนี้อเนซิสเขาตายไปครับฮอปเกนของเราก็ buff เพิ่มความเร็วแล้วนะฮะแต่ก็ใกล้ตายแล้วเหมือนกันส่วนโทวลอดฮะฟรีด้านหลังฮะฟรีแบบสบายๆเลยครับแล้วฮอปเกนก็รอดจากความตายฮะด้วยพัดฮะพัดดึงโกเลมไปครับและไทนี่ก็โยน stun ต่อครับจะเห็นว่าไทนี่ใส่ Heart เนี่ยฮะยืนได้นานมากๆเลยและไทนี่ฮะ cooldown เร็วครับค่อนข้างคุ้มค่านะถ้าใส่ Heart เข้าสู่รอบที่ 27 ฮะ ตอนนี้พยายามเร่งเวลไปที่เลเวล 10 นะครับ แล้วก็น่าจะต้องถึงเวลาบอกลาบิสเซนแบ็กฮะ เล่นมาแต่ต้นเกมนี่ไม่ 2 ดาวเลย เดี๋ยวเอาแซนคิงฮะไปช่วยทำจังหวะอีกสักตัวหนึ่งอาจจะไม่ได้ผสาน summoner ให้หมีตีได้แรงขึ้นนะฮะ แต่ก็ได้ทำจังหวะฮะ ผมว่าท้ายๆเกมเนี่ยจังหวะมันสำคัญกว่า แล้วรอบนี้ฮะเจอกับกำยำนักรบฮะมีป่าเถื่อนมังกรครับดูซิว่าจะเจาะเข้าไหมฮะกำยำเขาก็ HP เยอะนะฮะก็ต้องฝากความหวังไว้ที่ฮอปเกนและก็โทวอลอดฮะที่ใส่ Cadence Blade นะจะตีกำยำเข้าหรือไม่ฮะมาดูกันฮะตอนนี้ Tidehunter ทั้งสองฝั่งฮะ stun กันไปครับและฮอปเกนฮะ buff แล้วฮะเพิ่มความเร็วให้โทวอลอดฮะตีเร็วขึ้นครับโทวอลอดตอนนี้ก็ตีอยู่กับจักฮะตีอย่างรวดเร็วครับจักนี่ HP เยอะก็หายไปอย่างรวดเร็วเช่นกันนะฮะนี่คือไม่มีประสานโทนะฮะโทวอลอดก็ตีได้เร็วขนาดนี้แล้วฮะอาจจะไม่ต้องทำก็ได้นะรอแค่ฮอปเกน buff นะฮะและรอบนี้ครับชนะไปฮะจะเห็นว่า damage หลักๆเวลาเจอกำยำนี่ใช้ฮอปเกนแล้วก็ Cadence Blade นะฮะฮอปเกนนี่ช่วยได้เยอะเลย ในที่สุดฮะไลแคนก็2ดาวเลยครับตอนนี้ผมว่าอยากจะเอาไลแคนไปแทนแม็กนัทนะแต่ Lone Druid ฮะเราจะเหลือแค่1ดาวนะถ้าเรายังหา2ดาวไม่เจอยังไงก็แล้วแต่ครับตอนนี้ไปเลเวล10ก่อนละกันนะลงลิสต์ลงไปฮะไร้หัวใจสักขั้นหนึ่งแล้วก็ช่วย slow ด้วยนะครับหลักๆก็คือให้โทวลอดเนี่ยตีฟรีให้ได้มากที่สุดนะ รอบนี้ฮะเจอกับ Vigilante ฮะมีไร้หัวใจแล้วก็ Hunter Bloodseeker ฮะและรู้สึกว่า Vigilante จะไปแบบ full แล้วนะฮะฝั่งเขาเองฮะเน้นแต่ damage นะฝั่งเรานี่ก็นักรบ full เช่นกันฮะ stun แล้วครับตอนนี้ Tidehunter ตกเป็นเป้าฮะสะท้อนเข้าไปครับฮอปเกนก็ buff แล้วฮะแต่โทวอลอดเราเนี่ยไม่มี skill ให้ใช้นะฮะมีแต่ passive ฮะทำให้ damage แทบจะไม่โดนครับโดนแต่ damage ของรูน่าฮะและรอบนี้ชนะไปครับนะครับก็วิธีการ counter Vigilante ในทีมของผมนะเอา Blade Mail มาช่วยฮะแล้วก็ทำเป็น full นักรบฮะให้แข็งมากที่สุดนะเน้นสะท้อนเข้าไป และ item รอบนี้ฮะมี Cadence Blade มาอีกแล้วครับหรือว่าจะเอา Heart ดีตอนนี้ฮะกำยำเหลืออยู่ทีมเดียวฮะเมื่อกี้ก็เอาอยู่นะเดี๋ยวเอา Heart ละกันนะฮะเพราะว่าเราเจอกับป่าเถื่อน จริงๆอยากหยิบ Heart มาให้ไลแคนนะฮะแต่ไลแคนนี่ถ้าเอาลงไป Lone Druid เนี่ยจะ1ดาวเนี่ยสิแล้วตอนนี้ฮะ Sand King 2ดาวแล้วครับเดี๋ยวผมจะสุ่มหา Lone Druid ฮะโอ้โหได้โทลอดมาอีกตัวหนึ่งและไทนี่ฮะอยากให้ไทนี่3ดาวมากเลยไทนี่ใส่ Heart ก็แจ่มเหมือนกันนะฮะจะได้มา stun บ่อยๆครับโอ้โหตอนนี้ฮะโทวลอด2ดาวเลยครับส่วน Lone Druid ฮะไม่เจอเลยครับ Heart อีกอันหนึ่งยังไม่ได้ใส่เลยด้วย อ่ะมาเจอกับทีมนี้ฮะกำยำป่าเถื่อนเหี้ยมโหดฮะมี Summoner แล้วก็ Druid แต่เห็นว่ากำยำเขาเองฮะไม่ได้ถึกเท่าอีกทีมหนึ่งนะและลิสฮะตอนนี้ก็ไปก่อนเลยครับฝั่งเขามี Dragon Knight ด้วยฮะปกติจะเห็นแต่ Viper Disruptor ก็วางพื้นฮะทำให้ skill ฮะ delay ไปเล็กน้อยครับแล้วก็ตายไปครับโอ้โหตัวหลอดตอนนี้ก็ได้ buff เพิ่มความเร็วแล้วฮะแต่ดูเหมือนว่าจะเหลือเยอะมากๆเลยครับน่าจะเอาไม่อยู่แล้วฮะ Lone Druid เราก็ติดอยู่กับแอคครับทัสเราก็ตายไปแล้วฮะดูเหมือนว่ารอบนี้จะไม่ไหวฮะเพราะว่า Heart อีกอันหนึ่งฮะไม่ได้ใส่นะถ้าเลือกใส่ให้ใครสักคนหนึ่งฮะมันอาจจะดีกว่านี้ฮะรอบนี้ก็เลยต้องแพ้ไปครับ มาในรอบที่ 30 ครับ ได้ Sand King มาอีกตัวนึงฮะผมว่าตอนนี้ผมอยากจะเก็บตังค์นะฮะ เดี๋ยวขายแม็กนัททิ้งไปก่อนแล้วกันนะ Lone Druid 1ดาวฮะ ก็สู้ๆแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เอา Heart ให้กับไลแคนไป
They do not know our strength.
แล้วก็เจอกับทีมเดิมฮะ รอบนี้เราเอาไลแคนใส่เข้ามาแล้วเพิ่ม damage ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งดูซิว่าจะไหวไหมว่าแม็กนัทฮะ late game เนี่ยมัน buff ไม่ทันฮะแป๊บๆก็ตายกันหมดแล้วครับ แล้วรอบนี้ฮะ Tidehunter เราได้ stun ก่อนครับ ฝั่งเขาฮะกว่าจะวางพื้นก็ late ไปฮะ แล้วมาวางพื้นให้กับ Lone Druid ตัวเดียวฮะปล่อยหมีออกมาช้าหน่อยแต่ฝั่งเขาครับหายไปเยอะแล้วนะฮะเนี่ยครับนิดเดียวฮะจังหวะนิดเดียวได้ stun ก่อนมีสิทธิ์ชนะมากกว่านะฮะแล้วก็เรียบร้อยครับแอคฮะเหลือ Lone Druid ตัวสุดท้ายครับชนะไปในรอบนี้โอ้โหเขามีดาบดีวายด้วยนะฮะถึงว่าฮะ damage แบบพุ่งพล่านมากเลยนะฮะแล้วดาบนี้เราจะเอาให้ใครดีเนี่ย <laughs> ผมตัดสินใจให้โทวลอดไปแล้วกันฮะและให้ไลแคนเนี่ยใส่เป็น Carden Blade นะเพราะว่าไลแคนฮะน่าจะโจมตีได้รวดเร็วนะครับส่วนโทวลอดฮะ2ดาวก็ damage โคตรแจ่มอยู่แล้วฮะโอ้โหมาแล้วฮะ2ดาวครับ Lone Druid ตอนนี้ก็เหลือแค่ลิสฮะที่จับไป2ดาวนะแต่สุ่มตอนนี้ไปก็ไม่มีตังค์ดึงฮะมาดูกันฮะว่าจะสู้ได้ไหมและดูเหมือนว่า Beastmaster ฮะ3ดาวแล้วด้วยฮะใส่มาเป็นผ้าคลุมนะฮะโอ้โหลองดูฮะว่าฮอปเกนและก็ Carden Blade เนี่ยจะเอาอยู่ไหมเวลาเจอกับกำยำแบบนี้แล้วดูสิครับ Beastmaster ฮะ3ดาวครับเลือดแบบเยอะมากๆเลยฮะขีดดีแบบทีมากๆฮะไหนจะมีแอคอีกฮะตอนนี้ Tidehunter เราก็ stun ไปครับส่วน Beastmaster ฮะโดนล็อกแล้วก็เลือดพวบฮะโดนผลของ Carden Blade ที่ไลแคนใส่อยู่นะฮะตอนนี้ก็กันยาวไปครับส่วนด้านหลังฮะโทวลอดครับใส่เป็น DY ฮะโจมตีฟรีไปรอบนี้ชนะไปครับที่1อะ
Whitespire belongs to us.
นานๆที่1ที เวลาเจอกำยำนะฮะก็แนะนำว่าให้เลือกเป็นฮอปเกนเนาะแล้วก็อย่าลืมหยิบ Carden Blade มาสักอัน2อันก็ได้นะฮะแต่จริงๆอันเดียวก็น่าจะพออยู่แล้วแหละขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะถ้าเขาเลือดเยอะจริงๆฮะก็อาจจะต้องหยิบมา2อันนะฮะเสียดายฮะทัชไม่3ดาวนะถ้า3ดาวนี่ใส่ผ้าคลุมน่าจะโหดกว่านี้ฮะแล้วเราก็เล่นเป็นป่าเถื่อนขั้น2ด้วยนะฮะถ้าขั้น3นี่จริงๆอยากเล่นนะมันจะได้มีการเก็บ stack ทุกๆคนฮะทั้งทีมแต่ข้อเสียคือมันจะบางกว่านี้ฮะเพราะว่าเราเล่นเป็น full นักรบเกราะมันจะหนามากๆเลยเอาละครับสำหรับคลิปนี้ฮะก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะสวัสดีครับ